พุทธสมาคม นครราชสีมา เผยแผ่ธรรมะ สร้างเสริมพัฒนา ศาสนิกชน ศีลธรรม นำสันติสุข ปลดเรื่องทุกข์สร้างสุขเปี่ยมล้น พุทธศาสนา นำพาให้หลุดพ้น สาธุชนละชั่วประพฤติดี จิต ผ่องใสน้ำใจเพื่อแผ่ ด้วยความแน่วแน่โอเอื้ออารี เพื่อศาสนาชีวาก็ยอมพลี สามัคคีเป็นนิจจิตเบิกบาน
สวัสดีครับ ผมพลเอกดร.กิตติศักดิ์ รัฐประเสริฐนะครับ นายกสมาคมภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาล แล้วก็เลขาธิการ ภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาลแห่งชาติ ก็วันนี้นะครับ ก็ได้รับเกียรติให้มาร่วมในการมากราบนะครับ ขอพรจาก ท่านเจ้าวาด วัดบวร พระธรรม วชิรญาณนะครับ ท่านก็ทรงมีเมตตาสิ่งที่เรามาพูดคุยกันวันนี้ก็คือว่าเรากำลังจะนำเสนอเรื่อง สมาธิโลกกับธรรมาภิบาล นะครับ เพราะเป็นของคู่กัน นะทำให้ว่าเป็นสับเซตหนึ่งนะครับของ สมาธินะฮะคือเราเนี่ยเป็นชาวพุทธเราต้องมีศีลสมาธิเราถึงจะเกิดปัญญา นะครับ แต่ศีลสมาธิและเกิดปัญญาได้นั้นเนี่ยส่วนที่เราต้องเอามาประกอบในการขับเคลื่อนในการบริหารจัดการก็คือ ธรรมาภิบาล หลักธรรมาภิบาลซึ่งเราต้องนำด้วยหลัก คุณธรรมนิติธรรมโปร่งใสมีส่วนร่วม นะครับและรับผิดชอบทั้ง6หลักนี้นะครับ ซึ่งก็เหมือนกับคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ให้ท่าน บอกว่าให้มีทิศทั้ง6ทิศเบื้องบนทิศเบื้องล่างทิศเบื้องซ้ายเบื้องขวาเบื้องหน้าเบื้องหลังก็ครอบคลุม นั้นหลักบริหารอันนี้นะครับ เป็นสิ่งที่เรานำมาขับเคลื่อนในการที่จะนำไปสู่นะครับ ให้คนทั้งโลกนี้หันกลับมารู้จักคำว่าสมาธิสมาธิในทางที่ถูกในคำสอนในพระไตรปิฎก ได้ถูกทิศถูกทางแล้วเราก็อยากเห็นว่า ประเทศไทยเนี่ยต้องเป็นศูนย์กลางของศาสนาพุทธของโลกและให้ชาวโลกเนี่ยหันกลับมานะฮะรู้จักและรู้จักว่าศีลสมาธิและปัญญาโลกนี้ก็จะเกิดสันติสุขนะครับถ้ามางั้นโลกนี้ก็จะอยู่กับการความขัดแย้ง เกี่ยวกับการสู้รบ เราก็ไม่รู้จักจบนะครับเราต้องสอนยังไงให้คนเนี่ยกลับมาอยู่ในศีลในธรรมอยู่ในธรรมะเราก็ทำอย่างไรให้คนเนี่ยรู้จักการพ้นทุกข์นะฮะเมื่อการพ้นทุกข์มันก็ไม่ได้เมื่อเกิดการ แข่งแยกชิงดีฆ่าแกงกันนะครับวันนี้ก็อยากจะกราบเรียนครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้เห็นคลิปนี้นะครับมาช่วยกันครับ มาสร้างสมาธิโลกด้วยธรรมาภิบาลครับสวัสดีครับ
กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป ร่วงโรยลงในสายทานยามการเวลาหมุนไป ชีวิตต้องแตกสลายไม่มีเที่ยงแท้ ผมเส้นงามถึงคราวร่วงไป